ผู้ตัดสินเช็คความเรียบร้อยอยู่นะครับ ที่สนาม ยามาโอกะ แล้วก็ให้สัญญาณเริ่มเกมครับ ในรอบ32ทีมครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยแฟนๆก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับในรอบ16ทีมสุดท้ายครับ ส่วนข่าวสารต่างๆผลการแข่งขันรวมไปถึง โปรแกรมเนี่ยสามารถติดตามแล้วดูตรงนี้ก็ 1-0 ครับ โอ้โหบุกน้อยกว่าแต่ว่าทำได้ก่อนครับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับ โอ้โหรูปเกมเนี่ยครองบอลน้อยกว่าชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสกอร์ขึ้นนำได้ก่อนครับ
วีรพงษ์ เสียงสนอ ผู้เล่น โรงเรียนอิสลามวิทยาลัย
โอ้เดี๋ยวย้อนดูภาพช้ากันหน่อยครับนี่ครับไหลมาเนี่ย ประกบห่างเลยครับแล้วข้างในนะชี้ขออยู่แล้วปาดมาตรงนี้ครับโอ้โหวีรพงษ์สิงห์สนอครับ
ให้เขาคืนไปแล้วเราหามาร์คเลยต้องไปไล่ดูจังหวะเอาเวลาถึงอย่าให้เสียบอลง่าย
1-0แล้วครับที่อิสลามวิทยาลัยขึ้นนำก่อนครับโหเงยหน้ามองเลยครับเกิกฤทธิ์ ไหลมาแล้วแปรโล่งๆหนีมือทางด้านพิเชนนท์จูมจันทร์เข้าไปเป็น 1-0 ครับ ทางด้านของเฮดโค้ชพนิชการราชดำเนิน ยัดมา หักข้อให้ไม่มีธงนะครับแล้วยัดที่ตรงนี้ก็1-1ครับโอ้โห โอ้โหรอบนี้เป็นศิววัฒน์แก้วคำใต้ครับ โอ้แฟนๆได้เฮแล้วเหมือนกันครับพนิชการราชดำเนินครับ
ไม่โล่ ตรงนี้ไม่ได้เลยตรงนี้ไม่ได้เลยตรงนี้ไม่ได้เลยเข้าใจป่ะ
โอ้โหยอมโดนนำแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ กลับมาเท่ากันแล้วครับ1-1
ช่องนี้คือเราเข้าใจป่ะตัดให้ขาด
โอ้โหหลุดมาตรงนี้แล้วหักข้อยิงไปที่ตรงนั้นเลยครับ เสาไกลวรตนัยก็ไม่ทันเลยครับหลุดมาสังหารของศิววัฒน์แก้วคำใต้ครับ1-1แล้วครับที่ทุกอย่างกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ดึงจังหวะเล่นกันสั้นๆครับ จับแล้ว เอาครับลากมาข้างในแล้ว จะยกหลบมาครับ ยังได้บุกต่อครับจังหวะ2ไม่ดีแล้วครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับ ที่สนามที่3ของเราครับ จบลงด้วยผลเสมอนะครับในเวลา90นาทีครับ ทางด้าน ธนสุชนนะครับที่เพิ่งลงมาครับ วิ่งมาซัดเลยครับไม่พลาดครับทัตุชน 1-0 ครับที่ขึ้นนำไปก่อนครับ เกิกฤทธิ์ครับ วิ่งมาซัด ไปทางซ้ายครับ ไม่พลาดเหมือนกันครับ จะด่วนได้แม่นขนาดไหนครับ โดนกับวรตนัย รัชชานนท์วิ่งมาซัดโอ้โหติดเซฟครับ ไม่ได้ครับลูกนี้ เซฟเพื่อกลับมาเท่ากันนะครับ พามีครับ วิ่งมาซัด2-0 2-1ครับขออภัยครับ ไม่พลาดครับ ทางด้านวรตนัย ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ กิตติภพเข้าเพื่อไล่ขึ้นมาก่อนนะครับ กิตติภพโอ้โหไปถูกทางด้วยครับแต่ว่า ยิงดีครับ แล้วเพิ่งลงมาเลยครับ สัตนันอาแว สัตตนันก็ไม่พลาดครับ3คนแรกของอิสลามวิทยาลัย ในเกมเนี่ยเป็นตัวโฮดิ้งนะครับปฏิพัฒน์โอ้โหไปถูกทางครับแต่ว่ายิงมุมดิกเลยครับปฏิพัฒน์พงษ์ สัญญาณมา วิ่งมาซัด ไปผิดทางครับพิชยนนท์ แล้วสิววัฒน์แก้วคำใต้ ต้องเข้าเพื่อลุ้นต่อนะครับศิววัฒน์ วิ่งซอยเท้ามายิงติดเซฟก็เรียบร้อยเลยครับ จบเกมครับเป็นทางด้านของ โรงเรียนอิสลามวิทยาลัยครับที่เอาชนะจุดโทษ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินไปได้ครับในเวลา1-1ครับแล้วชนะจุดโทษไปได้ด้วยสกอร์4-3ครับ
ปรากฏว่าโรงเรียน